คือหน่วยกลุ่ม สมบูรณ์อยู่แซ่
มื้อนี้พาสาวรินมาแต่งสวนอินทผลัมครับ เบิ่ง
นี่
เคลียร์พวกที่มันเน่าๆออก
ดกแห้ง
แน่นเกินครับ ดกแห้งเนาะ
บ่ได้แต่งเนาะ
ปีนี้ดกเกิน
บ่มีเวลาเนาะพี่น้อง
เบิ่งจันหนึ่งนี่บ่ต่ำกว่า5 โลน่ะ คิดเบิ่งน่ะ
งามแห้ง
นี่เขาเอิ้นจันนะครับ
นี่ จังสี่ก็ต้องเอาออกเด้อพี่น้อง
หน่วยแฝดหน่วยแฝด
บ่ซั่นก็สิโอ้ยหลุดบ่ต้องเสียดายมัน
อย่าไปเสียดายครับ มันหลายเกิน
นี่เรื่องแล้วนี่
ตัวใดเด็ดออกได้ก็เด็ด
บ่ได้แต่งเนาะ
หน่วยน้อยๆจังซี่
นี่ก็จะหลุดแล้วนี่
หน่วยน้อยๆก็เด็ดไปเลย นั่นแหละ
เห็นบ่มันหลุดแล้ว หน่วยบ่งามเด้อพี่น้อง
นี่ครับนี่เบิ่ง
มีเวลาดูแล
ต้นหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามฟังพุ่นสี่ห้าหกหกจันครับ พูน แล้วก็หลังพุ่นครับ หลังสวนทั้งพุ่นอีก เบิ่งครับ ดกเกิน
พันกันอยู่
จักสิขายโลจักบาทวะนี่
ใครสนใจทักมาเด้อจ้ะ
แจกพี่ จองไว้ก่อนก็ได้ นี่ สวนอินทผลัมมันเหมาะ
อีกเพิ่นอินทผลัมพะวอนเนาะ ตอนนี้บ่แม่นของพะวอนแล้วได้ซื้อเพิ่นไว้แล้วเนาะ
เจ้าของมาอยู่แล้ว เจ้าของได้ขายให้คนใหม่แล้ว <laughs> เป็นเจ้าของคนใหม่
ขายให้แม่เพ่งแล้วเนาะ
เบิ่งครับ
บ่ได้ห่อบ่ได้หยังคือเพิ่นเนาะธรรมชาติ
บ่หอครับเฮาปล่อยธรรมชาติเลย ให้รับแสงรับฝนเลย
เอาทดลอง <laughs> ผลการทดลอง
<coughs> แน่นได้นี่ถือว่าเอ้าถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เลย
เน้นแห้ง
คือบ่ต้องห่อบ่ต้องหยังเลยครับนี่
โอ้แตกหมดแล้วพี่ถึกน้ำฝนน่ะ หน่วยก็บ่งามนะ
บาเบกก็บ่ได้ค่อยมาเฮ็ดคลิปดอกนี่มีพันยาวคือจังบาฮีน่ะอำลินไปพาไปเบิ่งตัวนั้น นี่ มาเบิ่งลูก เขาสิยาวคือจังบาฮีครับนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ลูกยาว พวกตระกูลบาฮีลูกก็สิยาวแล้วก็ใหญ่ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิใหญ่ได้ส่ำใด อันนี้บ่ได้แต่งเลยเด้ครับ นี่เขาหลุดเอง บัดนี้มันก็ได้ช่องไฟพอดีเลย สังเกตว่าห่วงสียาวกว่าหมู่เนาะเห็นบ่ กับต้นที่ว่าสาลินกำลังแต่งอยู่นั่นน่ะ นี่ต้นนี้สิห่วงยาวครับ เพราะว่า เป็นตระกูลคือจังบาฮีครับน่าจะมีสายเลือดบาฮีตัวนี้ เอ้ย บ่แม่น ตระกูล เอ้ย เนื้อเยื่อ บ่แม่นบาฮีนี่ น่าจะคล้ายเนื้อเยื่อครับ คล้ายๆพันธุ์ปลูกในแคปซูล แต่เบิ่งพันธุ์นี้ครับ นี่ ลูกกลม <laughs> นึกว่าบักคัน วันนี้พาไปเบิ่งท้ายสวนสุด นี่ครับพี่น้อง โอ้ ทรงผมไหม มีไว้งานขึ้นเนาะ เออ มา นี่ นี่อีกต้นหนึ่งหลังบ้าน ท้ายสวนครับต้นนี้ แต่ว่าก้านยาวๆเด้อ ต้นนี้ เบิ่ง ก้านนี่ ตั้งแต่พุ้น ต้นมันวะ ยาวมาพี้ ปูด พุ้น <laughs> กิ่งจนรับน้ำหนักบ่ไหวเลยนี่ กิ่งที่มัดใส่ <coughs> ต้นนี้หวานครับ กินได้เลยบางเทื่อ นี่เอ้ย นี่ เดี๋ยวมาเบสิเด็ดแบบดิบๆให้เบิ่งนะ เห็นบ่ ฝาดนิดๆ ตอนนี้เริ่มกินได้แล้วครับ เริ่มเข้าเม็ดแล้ว นี่ ใกล้สิแก่แล้วครับ คันพอลูกเหลืองปุ๊บก็เตรียมตัวตัดได้แล้ว แต่ตอนนี้ยังบ่ทันเหลืองครับ โอเคครับ ใครมักคลิปชมสวนบ้านบ่าวเบส สวนอินทผลัมมันเหมาะ ใครมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเบสแหน่เด้อครับ หรือว่ากดซับสไครบ์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆเนาะครับ ไป บ่าวเบสขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย